ก็ขอเจริญพร ญาติธรรมยามเช้า ชาวเฟซบุ๊กไลฟ์ทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ตรงกับวันจันทร์ พระภิกษุสงฆ์ของวัดหนองไม้ ก็ได้ทำวัดเช้าเป็นที่เรียบร้อย ลำดับต่อไปก็ เป็นเรื่องของการบรรยายธรรม การแสดงธรรม การปฏิบัติธรรม เป็นลำดับสืบต่อไป สำหรับวันนี้ พระอาจารย์ก็จะแสดงธรรม ในหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่อง ทาน เป็น ตอนที่สาม ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ก่อนที่จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน มีใจความดังต่อไปนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ตระหนี่ เมื่อได้ทรัพย์แล้ว ก็เก็บตุนเอาไว้ไม่ถ่ายเทให้ผู้อื่นบ้าง ก็เหมือนแม่น้ำตายไม่มีประโยชน์อะไรแก่ใครๆ ส่วนผู้ที่ไม่ตระหนี่ เป็นเหมือนแม่น้ำที่ไหลเรื่อยเอื่อยอยู่เสมอ กระแสน้ำ ก็ไม่ขาด ทั้งยังเป็นประโยชน์แก่มนุษย์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้น สาธุชน ได้ทรัพย์แล้ว พึงบำเพ็ญตนเหมือนแม่น้ำ ซึ่งไหลใสสะอาด ไม่พึงเป็นเช่นแม่น้ำตาย นี่คือ พุทธโอวาทของพระพุทธเจ้า แล้วก็ ที่ พระพุทธองค์ตรัสเอาไว้ ว่าเธอทั้งหลาย จงพิจารณาดูความจริงตามธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งเถิด คือ แม่น้ำสายใด เป็นแม่น้ำตาย ไม่ไหลไม่ถ่ายเทไปสู่ที่อื่น หยุดนิ่งขังอยู่ที่เดียว แม่น้ำสายนั้น ย่อมพัน ตื้นเขินและสกปรกเน่าเหม็น เพราะสิ่งสกปรก ลงมามิได้ ถ่ายเท นอกจากนี้บริเวณใกล้แม่น้ำสายนั้น จะหาพืชพันธุ์ธัญญาหารที่เขียวสดก็หายาก แต่แม่น้ำสายใดไหลเอื่อยลงสู่ทะเลหรือแตกสาขาไป ไหลเรื่อยไปไม่รู้จักหมดสิ้น คนทั้งหลายได้อาศัย อาบดื่มและใช้สอยตามปรารถนา มันจะใสสะอาดอยู่เสมอ ไม่มีวันเหม็นเน่าหรือสกปรกได้เลย พืชพันธุ์ธัญญาหารณบริเวณใกล้เคียงนั้น ก็เขียวสดงดงาม นี่คือพุทธโอวาท ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ว่า การที่บุคคลมีทรัพย์สินแล้วไม่ถ่ายเทออกไป ก็เปรียบเสมือนแม่น้ำตายไม่มีประโยชน์แก่ใคร กับผู้ใดเลย ไม่เคยให้ทานกับใครไม่เคยบริจาคให้เกิดประโยชน์กับสาธารณประโยชน์เลย ไม่เคยทำบุญสร้างวัดสร้างวิหารลานเจดีย์ไม่เคยใส่บาตรเลย ก็เปรียบเสมือนแม่น้ำตายทรัพย์ของเขาย่อม เน่าเหม็น นะ ก็เปรียบเสมือน บุคคลที่เกิดมาในตระ ในตระกูลที่ร่ำรวย นะแล้วไม่เอาเงินไป ทำการค้าให้งอกเงยใดๆเกิดขึ้น เงินของเขานั้นก็เป็นเงินที่ตาย ไม่สามารถที่จะออกดอกออกผลได้ นะ ไม่เอาเงินไป ปลูกพืชปลูกผัก ทำไร่ทำสวน มันก็ไม่สามารถที่จะงอกเงยขึ้นมาได้ นะก็เปรียบเสมือนแม่น้ำที่ ตาย นะไม่ถ่ายเท เป็นแม่น้ำที่เน่าเหม็น นะ ผู้คนรังเกียจนะเพราะว่าเป็นเศรษฐีผู้ตระหนี่ทีเหนียว นะไม่ ช่วยเหลือผู้คน ให้พ้นทุกข์ นะเพราะฉะนั้นแล้ว ก็ไม่เป็นที่รักของ คนทั่วไป นะ ก็มีตัวอย่าง นะอยู่มากมายในประเทศไทยก็มี เศรษฐีขี้เหนียวก็เยอะ แต่เศรษฐีผู้ใจบุญก็มากมี เพราะฉะนั้นแล้ว นะสถานการณ์ที่เกิดความเดือดร้อนในบ้านเมืองนี้ เราก็จะรู้ว่า นะเจ้าสัวคนใด เศรษฐีคนใด เป็นผู้ที่ ตระหนี่ทีเหนียวหรือเป็นผู้ที่ มีน้ำใจบริจาคช่วยเหลือประชาชน หรือ จ้องจะหาผลประโยชน์กอบโกย กับประชาชน นะ อย่าง ตอนที่ น้ำท่วมปีห้าสี่นะ เสียตัน หรือว่า นะ เจ้าสัวโอชิตันก็ได้บริจาค ช่วยเหลือ นะประชาชนผู้ตกทุกข์ได้ยาก เป็น จำนวนมากจนทำให้เขามีชื่อเสียงและฟื้นกิจการขึ้นมาได้ แต่ มาใน ยุคสมัยของโควิดนี้ ก็มี นะทั้ง นายทุนทั้งนักการเมือง ที่ เห็นแก่ตัวมากมาย นะ จ้องจะหาผลประโยชน์ นะ ที่ เป็นกุศโลบายวิธีหมุนเงิน เข้าหาตัวเองหมุนเงินเข้าหาพวกพ้องเข้าหาบริษัทของตัวเองมากมาย นะ ทำให้ ประชาชนเดือดร้อน ต่างๆนานา นะใช้ โควิด เป็นเครื่องมือในการหากิน เพื่อที่จะ แก้วิกฤตให้เป็นโอกาส หาเงินเข้ากระเป๋าของตัวเอง หาเงินเข้ากับบริษัทของตัวเอง นะบีบคั้นให้ประชาชนตาดำๆต้องปิดกิจการ บริษัทใหญ่ๆห้างร้านใหญ่ๆสามารถเปิดได้ นะ ดังนั้น นะเราจะเห็นว่า บุคคลพวกนี้เป็นบุคคลที่ มีจิตใจเน่าเหม็นเป็นผู้ที่ถูกประชาชน สาปแช่งต่างๆนานา ไม่มีประโยชน์แก่ผู้ใด นะ เพราะฉะนั้นแล้ว เราท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะยากดีมีจนขนาดไหน ก็ควรที่จะแบ่งปันทรัพย์สิน บริจาคเป็นทานเอาไว้ เพื่อให้เกิด ความหมุนเวียนนะยิ่งให้ยิ่งได้โบราณเขาว่านะ เพราะฉะนั้นแล้ว ท่านทั้งหลายที่ท่านได้ใส่บาตรยามเช้านี้ ก็ถือว่าท่านเป็นผู้ที่ ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วคือท่านเป็นผู้ที่ไม่ตระหนี่ หว่านข้าวลงในนาบุญ คือพระสงฆ์ผู้ที่เป็นประดุจนาบุญใหญ่ของโลกที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงทำกิจของความเป็นสงฆ์ได้อย่างดียิ่ง ของ พระวัดหนองไม้นี้นะตั้งใจที่จะปฏิบัติ กันเป็นในส่วนที่ ดี มากเลยทีเดียว นะเพราะฉะนั้นแล้วผู้ใดก็ตามที่ หว่านข้าวลงในนาบุญ นะชนิดนี้กลุ่มนี้หมู่นี้ ท่านจะมีอานิสงส์มากมีอานิสงส์ไพศาล นะ ผลของ การให้ทานกับพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั้น ไม่มีประมาณเปรียบเสมือนแม่น้ำน้ำในมหาสมุทรที่กำหนดวัดไม่ได้ว่าจะมีเท่านั้นเท่านี้ นะเพราะฉะนั้นแล้วท่านทั้งหลาย ท่านจะได้อานิสงส์เป็นอเนกอนันต์ นะ โดยเฉพาะเรื่องของ สมบัติต่างๆความร่ำรวยต่างๆความเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะการที่ ท่านได้ธรรมะ กลับไป ทำให้ท่านเกิดสติปัญญา ไปดับทุกข์ให้กับตัวท่านเองและครอบครัวสังคมของท่าน ให้ได้รับความสุข นี่คือผลของการที่ท่านได้ทำความดีสร้างบารมีเอาไว้ ท่านจะพ้นทุกข์ได้ในระดับต่างๆด้วยประการฉนี้แล ดังนั้น ท่านใดก็ตามที่มีศรัทธาอยู่แล้ว ก็ขอให้มีศรัทธามากขึ้น ท่านใดก็ตามที่ยังไม่มีศรัทธา ก็ขอให้เกิดศรัทธาเสียตั้งแต่วันนี้ เพราะพรุ่งนี้ไม่รู้ว่า เราหรือท่านจะจากกันไป พรุ่งนี้ เราอาจจะไม่อยู่ให้ท่านใส่บาตรหรือ ท่าน จะไม่อยู่ให้เรารับบาตรก็เป็นได้ เพราะ อนิจจังทุกขังอนัตตามันเกิดขึ้นกับทุกคนทุกสิ่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ขอให้ท่านทั้งหลายผู้มี สัมมาทิฏฐิมีสติปัญญา พิจารณาเถิดว่า สิ่งที่ เรา ได้มีอยู่ก็ แบ่งมาบริจาคแบ่งมาทำบุญสุนทานเพื่อเป็น เสบียงบุญเอาไว้ เก็บเอาไว้ ที่จะกินต่อไปทั้งภพนี้และภพหน้า เปรียบเสมือนว่า เราเอาเงินไปลงทุนทำการค้า ซื้อของมาขาย เพื่อที่จะให้กำไร กลับคืนมา ดีกว่าเอาเงินไปฝากธนาคารเอาไว้กินดอกร้อยละ ยี่สิบห้าตังค์ ต่อปี ใช่ไหม มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร สักวันหนึ่ง เดี๋ยวก็ถูกโจรปล้น เดี๋ยวก็มีคนมาหลอกมาโกงเดี๋ยวลูกก็ผานเดี๋ยวเมียก็ผานเดี๋ยวผัวก็ผานไปกินเหล้าเล่นการพนันหมด เราก็แบ่งมาทำบุญซะบ้าง นะเราจะได้มีหลักประกันความเสี่ยง ในการที่เราจะได้รับผลบุญกลับมา อาจจะทำให้เกิด ผลกำไรทางด้านการค้าการขายการไร่ไถนา ทำไร่ทำนาก็มีกำไร ทำการค้าก็มีกำไร หรืออาจจะมีโชคมีลาภจากทางใดทางหนึ่งก็ได้ และเมื่อเราตายไปแล้ว เราจะได้กินอาหารที่เราใส่บาตรเราจะได้มีวิมานแก้ววิมานทอง เราจะได้มีบริวารที่รับใช้ นะดังนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นแล้ว นะ ท่านทั้งหลาย เมื่อได้ฟังพระธรรมเทศนานี้แล้ว จงพิจารณาดูให้ดีเถิด แล้วท่านจะเกิดประโยชน์อย่างอเนกอนันต์ แต่การให้นั้นก็ต้องให้ด้วยปัญญา อย่าให้ด้วยความหลง นะให้ตามพอสมควร อย่าให้มากเกินไปจนเราเดือดร้อน และก็อย่าตระหนี่เกินไปจน ทำให้เรานั้นไม่เกิดบุญกุศล และ ให้ในที่ที่ สมควรให้กับ พระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะ ไม่ใช่ว่า พอเห็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้ว คิดไปในทางลบโถเอ้ยท่าน ปฏิบัติเพื่ออวดเพื่อโชว์นะไม่ได้อะไรหรอกแต่เวลา ไปเจอเอาพระที่ ไม่ได้ปฏิบัติดีไม่ได้ปฏิบัติชอบ จ้องจะรับกิจนิมนต์เช้าเอนเพนอนกลางวันพักผ่อนกลางคืนจำวัด ดึกแชทหาสีกาอะไรอย่างนี้ นะชอบทำกันจัง นะไปเจอเอาเจ้าวาด นะตำบลอำเภอพระผู้ใหญ่นะดีใจถวายกันใหญ่ แต่เวลามาเจอพระเด็กๆที่ปฏิบัติดี นะไปด่าเขาประนามเขาว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้ นะปฏิบัติเอาหน้าบ้างละปฏิบัติผิดบ้างละปฏิบัติเพื่อโชว์เพื่ออวดบ้างละ ว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้ นะไปโดนมาหลายที่นะ แต่เวลา เจ้าว่าตำบลพระผู้ใหญ่นะ มีผู้หญิงอยู่ในกุฏิเขาเคลียร์เขาคอเป็นเด็กหน้าห้อง ไม่มีใครว่า นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราจะต้อง นะพิจารณาดูให้ดีอันนี้ไม่ได้เจาะจงจะว่าใครหรอกนะ แต่ว่าเราพูดในสถานะที่มันมีข่าวมีข่าวออกมา ตามที่เราได้เคยได้ยินอยู่ นะ เพราะฉะนั้น ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามของผู้ใดวัดใดนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพิจารณาดูให้ดีมันเป็นหลักธรรม ที่ เกิดขึ้นจริงๆการให้เราจะต้อง นะให้เกิดสติปัญญา เราจะได้บุญมากมิฉะนั้น เงินที่เราหามาข้าวที่เราหามาด้วยความเหนื่อยยาก มันจะ ไม่เกิดประโยชน์ นะ บางครั้งเปรียบเสมือนซื้อปืนไปให้โจรปล้นบ้านเราเอง มันก็ทำให้เกิดความเสียหายขึ้นมา เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน ใช้สติปัญญาในการที่จะบริจาคทานให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วย นะเพราะทานที่เกิดประโยชน์สูงสุดนั้นพระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่าผู้ให้ นะก่อนจะให้ก็มีใจผ่องใสเบิกบานขณะให้ก็ผ่องใสเบิกบาน เมื่อให้แล้วก็ยินดีไม่เสียดาย และ ผู้รับ นะ ปฏิบัติ เป็นผู้ปราศจากราคะโทสะโมหะ หรือผู้รับเป็นผู้ที่ปฏิบัติเพื่อปราศจากราคะโทสะโมหะ บุญนั้นจึงจะเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มหาศาลปราศจากขอบเขตหาประมาณไม่ได้ เปรียบเสมือนน้ำในมหาสมุทรที่สุดที่จะคณานับว่ามีประมาณเท่านั้นลิตรเท่านี้ลิตรได้ นี่คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า นะ พระอาจารย์ก็ได้แสดงพระธรรมเทศนาในเรื่องทานมาพอสมควรแล้ว ดังนั้น ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญบารมีที่เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมา มีทานศีลภาวนาความกตัญญูกตเวทิตาคุณเป็นต้น ตั้งแต่อดีตกาลถึงปัจจุบันกาลจงเป็นตบะเดชะเป็นพระปัจจัยนำส่งให้เราท่านทั้งหลายจงบริบูรณ์ไปด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติมีทรัพย์สินเงินทองร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ ค้ำชูพระพุทธศาสนามีสติปัญญาอันเป็นเลิศเกิดมาพบพระรัตนตรัยมีศรัทธาปฏิบัติตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าไป จนกว่าจะถึงมรรคผลนิพพานทุกคนทุกท่านเทอญนิพพานปัจจโยโหตุ